บทที่ 1235 ลมบนฟ้าพัดมาพร้อมกับกลิ่นหอมของกลีบดอกไม้ เสียงดนตรีไพเราะนำมาซึ่งบรรยากาศแห่งความสุขของการแต่งงาน แต่หัวใจของสวีชิงในตอนนี้กลับเกิดระลอกคลื่น เขาก้าวไปพร้อมกับขบวนแห่เก็บสายตาที่มองศิษย์พี่ใหญ่กลับมา ตั้งแต่มาถึงเทือกเขาเหวยหยาง สวีชิงได้ตรวจสอบความผิดปกติบางอย่างของศิษย์พี่ใหญ่มากกว่าหนึ่งครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดมากมายที่เขาจงใจพูด หรือการกระทำที่ให้แอปเปิลรวมถึงการสังเกตการภายหลังทั้งหมดนี้ทำให้สวีชิงรู้สึกว่าศิษย์พี่ใหญ่มีบางอย่างผิดปกติ แต่ความผิดปกตินี้ไม่เหมือนการกระทำตามสัญชาตญาณของศิษย์พี่ใหญ่ กลับเหมือนกับการจงใจเปิดเผยจุดบกพร่องที่ตัวเองเท่านั้นที่สามารถรับรู้ได้ เขากำลังเตือนฉัน สวีชิงพึมพำในใจ ใจของเขาสามารถรับรู้ได้ว่าศิษย์พี่ใหญ่ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำร้ายเขา ข้อนี้เขามั่นใจอย่างยิ่ง แม้จะย้อนนึกถึงพฤติกรรมของอีกฝ่ายมาตลอดทาง ข้อนี้ก็ยังชัดเจน ยิ่งกว่านั้นการที่ทั้งสองคนทำเรื่องใหญ่ด้วยกันไม่ใช่ครั้งหรือสองครั้ง ดังนั้นสวีชิงจึงรู้ลักษณะของศิษย์พี่ใหญ่อยู่แล้ว การเตือนแบบนี้ไม่เหมือนการขอความช่วยเหลือ แต่เหมือนมีบางคำพูดที่ไม่สะดวกที่จะพูดออกมาตรงๆ จึงใช้วิธีนี้เพื่อให้ฉันสังเกต สวีชิงครุ่นคิดนึกถึงนกตัวนั้น เมื่อครู่นึกถึงปฏิกิริยาของผู้คนรอบๆหลังจากที่เขาจับนกตัวนั้น นกตัวนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตจริง และพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตจริงนั้นมีความหลากหลาย แต่มันกลับไปตามวิถีเดิมราวกับว่าถูกจัดเตรียมไว้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ สวีชิงขมวดคิ้วตรวจสอบติงอีซานพบว่านิ้วเทพเจ้าทุกอย่างเป็นปกติ ยังคงหลับไหล ซึ่งแสดงว่าจากมุมมองของมันไม่รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆภายนอก และทำไมผู้คนรอบๆเมื่อครู่ถึงหันมามองฉันพร้อมกัน ราวกับว่าการลงมือของฉันไม่สอดคล้องกับพวกเขา หรืออีกในหนึ่ง คนนี้ที่ฉันปลอมตัวมาไม่ควรมีการกระทำแบบนี้ สวีชิงครุ่นคิดความราบรื่นทั้งหมด ตั้งแต่เข้าสู่เทือกเขาเหวยอย่างนั้นสุดขีด หากไม่คิดอะไรทุกอย่างก็จะดูเหมือนปกติมาก แต่ความปกตินี้แฝงไปด้วยความแปลกประหลาด สวีชิงหรี่ตาลงไม่แสดงอาการใดๆยังคงเดินไปพร้อมกับขบวนแห่ เขาเตรียมที่จะไปดูว่าที่จัดงานแต่งงานต่อไปจะเป็นอย่างไร เวลาผ่านไปทีละน้อยขบวนแห่ขันหมากบนฟ้าเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หนึ่งชั่วยาม ต่อมาก็เข้าใกล้สำนักเสวียนมิ่ง มองเห็นพื้นดินที่ประดับประดาด้วยโคมไฟและธง ภูเขาแต่ละลูกถูกย้อมด้วยวิชาให้มีสีสันสวยงาม ต้นไม้แต่ละต้นถูกแขวนด้วยโคมไฟสีแดงเต็มไปหมด แม้กระทั่งมีการร่ายวิชาขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อตัวเป็นดอกไม้ไฟกลุ่มแล้ว กลุ่มเล่าส่งเสียงดังก้องไปทั่วทิศทาง ในเวลาเดียวกันลูกศิษย์จากสำนักและตระกูลต่างๆในเทือกเขาเหวยหยาง ส่วนใหญ่ได้รับเชิญให้มา แต่เนิ่นๆพร้อมกับผู้อาวุโสของตระกูลโอบล้อมรอบสำนักเสวียนมิ่งทั้ง8ทิศ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเด็กหรือผู้ใหญ่ใบหน้าของทุกคนล้วนมีรอยยิ้มเสียงอึกกระทึกครึกโครมดังขึ้นทุกสิ่งดูมีชีวิตชีวาอย่างยิ่ง เสียงหัวเราะและพูดคุยดังไม่หยุดความรู้สึกยินดีแผ่ซ่าน ยิ่งขบวนแห่ขันหมากเข้าใกล้บรรยากาศก็ถูกจุดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้เสียงอวยพรมากมายกลายเป็นคลื่นเสียงดังก้องไปทั่วฟ้า ส่วนสำนักเสวียนมิ่งที่อยู่ด้านหน้าในตอนนี้ก็มีสีสันเป็นพิเศษภายใต้ภูเขาที่โอบล้อม ยอดเขาที่ตั้งประตูสำนักเปล่งแสงเจ็ดสีโถงใหญ่บนยอดเขาถูกจัดเป็นห้องหอโคมไฟสีแดงนับไม่ถ้วนลอยขึ้นสู่ฟ้าแม้แต่แสงแดดบนท้องฟ้าก็ส่องลงมามากขึ้นในขณะนี้ ลูกศิษย์ของสำนักเสวียนมิ่งทุกคนต่างก็ตื่นเต้นดีใจออกมาต้อนรับทั้งหมดผ้าไหมสีสันสดใสถูกปูจากยอดเขาลงมาถึงตีนเขาครอบคลุมทุกขั้นบันได ในขณะที่เกี้ยวเจ้าสาวเข้าใกล้สำนักเสวียนมิ่งเสียงระฆังก็ดังออกมาจากสำนักเสวียนมิ่งความเคร่งขรึมก็ปกคลุมทั่วฟ้าดินในขณะนี้กดเสียงทั้งหมดลงไปสายตาจากทุกทิศทางต่างก็รวมกันไปที่เกี้ยวเจ้าสาวที่เข้าใกล้สำนักเสวียนมิ่งมากขึ้นเรื่อยๆขอเชิญเซียนเซียงหานขึ้นเขา ท่ามกลางเสียงประกาศก้องศิษย์พี่ใหญ่ในเกี้ยวเจ้าสาวก็สีหน้าเผยความปรารถนาใบหน้าแดงกำลุกขึ้นก้าวออกจากเกี้ยวเจ้าสาวเหยียบลงบนขั้นบันได เธอมีรูปร่างที่สง่างามสวยงามเย้ายวนก้าวเดินไปทีละก้าว ขบวนแห่ขันหมากด้านหลังส่วนใหญ่คุกเข่าลงมีเพียงนางกำนันและองครักษ์ข้างกายโยจิงเท่านั้นที่ติดตามศิษย์พี่ใหญ่ไป สวีชิงก็อยู่ในกลุ่มนั้น เขามองสีหน้าและท่าทางที่ส่ายไปมาของศิษย์พี่ใหญ่อดไม่ได้ที่จะชื่นชมทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของอีกฝ่ายหากไม่ใช่เพราะเห็นศิษย์พี่ใหญ่โกนขนขาด้วยตาตัวเองเขาคงคิดว่าศิษย์พี่ใหญ่คือโยจิงจริงๆด้วยวิธีนี้ในขณะที่เสียงระฆังยังคงดังต่อเนื่องภายใต้เสียงประกาศที่ดังก้องศิษย์พี่ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าสุดก็ค่อยๆเดินขึ้นไปถึงยอดเขา วันนี้เป็นวันมงคลของเขาทุกอย่างเป็นไปตามความเคารพของเขาทุกที่ที่เขาผ่านไปลูกศิษย์ของสำนักเสวียนมิ่งต่างก็คุกเข่าคารวะเขา สวีชิงมองดูทุกอย่างไม่รู้ทำไมในใจก็เกิดความรู้สึกอวยพรขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด จนกระทั่งเสียงระฆังดังไปถึง21ครั้งร่างของศิษย์พี่ใหญ่ก็เดินขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายบนยอดเขาในขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้นร่างชาติที่แล้วของศิษย์พี่ใหญ่ก็เดินออกมาจากโถงใหญ่ที่อยู่ไกลออกไป ร่างชาติที่แล้วในวันนี้ดูแตกต่างจากที่สวีชิงเคยเห็นเล็กน้อย เสื้อผ้าของเขาเป็นสีแดงสด ดูมีมงคลมากขึ้น เพียงแต่กลิ่นเหม็นบนตัว และความน่าเกลียดของรูปลักษณ์ก็ยังไม่แตกต่างจากเดิมมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอสีดำที่ปล่อยออกมาจากการหายใจของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกตกตะลึง นี่คือการแต่งงานระหว่างตัวเองกับอดีต สวีชิงรู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่อู่เจี้ยนหวู่ไม่ได้มา ไม่อย่างนั้นถ้าได้เห็นฉากนี้ด้วยตาตัวเองอู่เจี้ยนหวู่จะต้องเกิดแรงบันดาลใจในการร่ายบทกวีอย่างแน่นอน และในตอนนี้เสียงประกาศก็ดังไปทั่วฟ้าดิน ผู้บ่มเพาะอย่างพวกเรายึดฟ้าเป็นพยานยึดดินเป็นหลักฐานยึดเต๋าเป็นความผูกพันทำพิธีคารวะคู่ครอง ศิษย์พี่ใหญ่ก้มหน้าลงอย่างเขินอายคารวะสามีที่อยู่ไกลออกไป สามีของศิษย์พี่ใหญ่ก็ก้มศีรษะลงคารวะกันและกันผ่านฟ้าดินหลังจากนั้นพิธีแต่งงานระหว่างผู้บ่มเพาะก็ถึงจุดสูงสุดทันที เสียงโห่ร้องนับไม่ถ้วนเสียงชัยโย โห่ร้องนับไม่ถ้วนก็ปะทุขึ้นพร้อมกัน ในชั่วขณะเดียวรัศมีมงคลก็เต็มฟ้าแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุดท้องฟ้าปั่นป่วนพื้นดินสั่นสะเทือน หลังจากนั้นในความมีชีวิตชีวาที่โดดเด่นเสียงผู้คนอึกกระทึกครึกโครมและเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานศิษย์พี่ใหญ่ก็ถูกส่งไปยังห้องหอเธอต้องรมควันให้จิตใจสงบอยู่ที่นั่นรอการมาของสามี ส่วนงานเลี้ยงก็เริ่มต้นในขณะนี้บนลานกว้างของสำนักเสวียนมิ่งผู้นำของสำนักต่างๆก็รวมตัวกันมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่มีคุณสมบัติได้รับเชิญให้นั่งที่นี่ ส่วนลูกศิษย์คนอื่นๆก็ไม่ได้ถูกละเลยงานเลี้ยงที่ใหญ่กว่าจัดขึ้นนอกสำนักเสวียนมิ่งทุกคนที่มาชมพิธีก็ได้รับดูแลดังนั้นเสียงอึกกระทึกครึกโครมจึงดังก้องไปทั่วทุกทิศทาง สวีชิงในฐานะองครักษ์ของโยจิงไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมงานเลี้ยงเขาถูกจัดให้อยู่ร่วมกับองครักษ์ของสำนักเสวียนมิ่งเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยที่นี่ เมื่อมองดูผู้คนตรงหน้าชนแก้วกันหัวเราะไม่หยุดสวีชิงเดินอยู่ท่ามกลางพวกเขาในใจก็นึกถึงภาพที่ผู้คนรอบๆมีสีหน้าไร้อารมณ์มองมาที่เขาหลังจากที่เขาจับนกตัวนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับภาพนั้นความรู้สึกแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นในใจของสวีชิงอีกครั้ง จริงๆแล้วยังมีอีกวิธีที่สามารถทดสอบความแปลกประหลาดของเทือกเขาเหวยอย่างนี้ได้ สวีชิงพึมพำในใจเงยหน้ามองห้องหอที่ศิษย์พี่ใหญ่อยู่ แผนการดำเนินมาถึงจุดนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการแสดงของศิษย์พี่ใหญ่แล้ว สวีชิงเก็บสายตากวาดมองผู้คนรอบๆถ้าทุกคนเป็นเหมือนนกตัวนั้นจริงๆสวีชิงหรี่ตาลงสั่งเงาในใจอย่างเงียบๆให้ไปควบคุมผู้บ่มเพาะคนหนึ่ง ในชั่วพริบตาเงาของสวีชิงก็แผ่ขยายออกไปบนพื้นอย่างเงียบๆ เข้าใกล้ผู้ฝึกฝนระดับแกนทองคำคนหนึ่ง แล้วเงาก็ซ้อนทับกัน ไม่นานนักการยึดร่างก็สำเร็จ แต่คนนั้นก็ยังเป็นปกติยังคงดื่มเหล้ายังคงพูดคุยหัวเราะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ดวงตาของสวีชิงเผยแสงสลัวเขารู้สึกได้ถึงความผันผวนทางอารมณ์ที่รุนแรงที่ส่งออกมาจากเงา มันพูดว่า ไม่สามารถรบกวนตายอย่างรุนแรง แปลก สวีชิงเงียบไปสั่งเงาให้ไปหาคนอื่นต่อหลังจากนั้นหลายครั้งก็เป็นแบบเดียวกันทั้งหมด สวีชิงก็เข้าใจในใจ แต่เขายังคงต้องตรวจสอบอีกครั้ง จึงสั่งให้เงาควบคุมอย่างรุนแรง ไม่นานผู้ฝึกฝนระดับสร้างรากฐานคนหนึ่ง ก็หยุดนิ่ง ภายใต้ความพยายามของเงามือที่กำลังจะหยิบแก้วเหล้าก็เปลี่ยนวิถีทางไปเกาตูดแทน จากนั้นหยิบตะเกียบคีบไปยังจานอาหาร เสียงหัวเราะและพูดคุยรอบๆ ก็หยุดลงทันที สายตานับ ไม่ถ้วนต่างก็มองไปยังคนนั้นพร้อมกัน สวีชิงรูม่านตาหดเล็กลงรีบปล่อยพลังควบคุมทันที ผู้ฝึกฝนคนนั้นไม่รู้ตัวเลยวางอาหารที่คีบไว้กลับคืนที่เดิมอย่างไม่ผิดเพี้ยน วางตะเกียบลงแล้วหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาใหม่ ทำตามการกระทำที่ตั้งใจจะทำก่อนหน้านี้ หลังจากดื่มอึกหนึ่งผู้คนรอบๆ ก็กลับมาหัวเราะและพูดคุยกันอีกครั้ง ทุกอย่างเป็นปกติ สวีชิงหลับตาลง เขาเข้าใจแล้ว วิถีชีวิตของทุกคนถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าเหมือนนกตัวนั้น ต้องดำเนินไปตามการจัดเตรียมนี้ แม้ว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกลางคัน มันก็จะบิดเบือนตัวเองโดยอัตโนมัติเพื่อทำต่อไป และความแปลกประหลาดทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่เข้าสู่เทือกเขาเหวยอย่างนี้ สิ่งมีชีวิตและสรรพสิ่งทั้งหมดในเทือกเขาแห่งนี้ ถูกเปลี่ยนแปลงโชคชะตาถูกถักทอตามความคิดของบางเจตจำนง เหมือนละครฉากหนึ่ง ฉันก็อยู่ในละครฉากนี้ด้วย โดยไม่รู้ตัวความคิดและการกระทำของฉันก่อนหน้านี้ ก็ได้รับบทบาทถูกกำหนดให้เป็นตัวละครในละคร คาดว่าอู่เจี้ยนหวู่และหนิงเหยียนก็เป็นเช่นนั้น นี่คือเหตุผลที่ฉันมีอาการเบลอและภาพซ้อน เพราะสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายฉันอาจจะเป็นนิ้วเทพเจ้า หรืออาจจะเป็นจันทราม่วงทำให้ฉันเกิดการต่อต้านในขณะที่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นฉันจึงเห็นนกหยุดนิ่งดังนั้น ฉันจึงสามารถคิดถึงความไม่สมเหตุสมผลของที่นี่ได้ มีเพียงศิษย์พี่ใหญ่เท่านั้น สวีชิงเงยหน้ามองยอดเขา เขาควรรู้ทุกอย่างนี้ เขาเข้าสู่ละครนี้ด้วยความสมัครใจ สวีชิงเข้าใจก้มหน้าลงรออย่างเงียบๆ เวลาผ่านไปช้าๆงานเลี้ยงนี้ก็ค่อยๆใกล้จะสิ้นสุดเมื่อท้องฟ้ากลับมามืดลงอีกครั้ง ในขณะที่ผู้คนทยอยกันออกไปจู่ๆเสียงกรีดร้องที่น่าสยดสยองก็ดังออกมาจากห้องหอที่อยู่บนยอดเขา เสียงกรีดร้องนี้ดังไปทั่วทุกทิศทางทำให้ฟ้าดินเปลี่ยนสีเมฆก่อตัวขึ้นรอบทิศทาง ยิ่งกว่านั้นในขณะนี้อาการวิงเวียนของสวีชิงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และทุกคนรอบๆต่างก็เงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหัน สีหน้ากลายเป็นไร้อารมณ์มองไปยังยอดเขา ราวกับว่าที่นั่นมีเรื่องราวที่ไม่เป็นไปตามบทที่กำหนดไว้เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในภูเขาที่ตั้งสำนักเสวียนมิ่ง แม้แต่นกบนฟ้าแม้แต่ดอกไม้และต้นหญ้าก็หันไปทางโถงใหญ่ในขณะนี้ร่างกายไม่เคลื่อนไหว และภายในโถงใหญ่หลังจากเสียงกรีดร้องก็มีเสียงฝีเท้าดังออกมา ร่างของศิษย์พี่ใหญ่สวมชุดสีแดงเดินออกมาทีละก้าว ในมือของเขาถือคนคนหนึ่งนั่นคือร่างชาติที่แล้วของเขา ในที่สุดเขาก็ยืนอยู่หน้าโถงใหญ่มองไปยังรอบๆ เขาไม่สนใจสายตาไร้อารมณ์ของผู้คนรอบๆสายตาของเขามองไปยังสวีชิงที่อยู่ไกลออกไป ใบหน้าเผยรอยยิ้มกล่าวเบาๆ ศิษย์น้องเล็กเจ้าเข้าใจแล้วหรือยัง พูดจบเขาก็หยิบลูกพีชออกมาอีกมือหนึ่ง กัดเข้าปากไปหนึ่งคำ บทที่ 1236 ความรู้สึกวิงเวียนของสวีชิงยังคงรุนแรงอยู่ในขณะนี้ แต่ประสบการณ์หลายครั้งทำให้เขาสามารถปรับตัวได้บ้าง ตอนนี้เขามองดูทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว แล้วมองไปยังลูกท้อในมือของศิษย์พี่ใหญ่ สวีชิงยิ้ม เข้าใจเล็กน้อยเทือกเขาเหวยอย่างนี้เหมือนละครฉากหนึ่ง ศิษย์พี่ใหญ่ได้ยินดังนั้นก็แสดงความชื่นชม หัวเราะออกมา เป็นละครจริงๆ ศิษย์น้องเล็กนี่คือละครที่อุทิศให้กับมารดาแดงชื่อหมู่ เจ้ากับข้ามีโอกาสได้ร่วมแสดงในละครนี้ ดีแค่ไหนแล้ว สวีชิงพยักหน้าเขาสังเกตคำพูดของศิษย์พี่ใหญ่ที่กล่าวว่าอุทิศให้กับจันทราแดงชื่อหมู่ ในอาณาจักรจี้เย่ที่ใดที่มีสำนักวายินหยางที่นั่นก็ถูกปกคลุมด้วยพลังความฝันของจันทราแดงชื่อหมู่สำนักวายินหยางจะถักทอเรื่องราวกลายเป็นความฝันของเทพเจ้า ศิษย์พี่ใหญ่พูดพร้อมรอยยิ้ม นี่แหละคือพิธีร่ายรำบูชายัญของสำนักวายินหยาง แม้ว่าสวีชิงจะคาดเดาไว้มากมาย แต่ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับพิธีร่ายรำบูชายัญ เมื่อได้ยินดังนั้นก็รู้สึกสะทกสะท้อนเล็กน้อย แล้วพวกหวูเตี๋ย สวีชิงมองไปยังศิษย์พี่ใหญ่ หวูเตี๋ยคือสิ่งมีชีวิตในความฝันที่ก่อตัวขึ้นจากการปะทะและพันกันซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า หลังจากที่ผู้ร่ายรำบูชายัญใช้พลังความฝันของเทพเจ้าเพื่อส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ศิษย์พี่ใหญ่กินลูกท้อไปพลางหิ้วร่างชาติที่แล้วในมือเดินไปยังสวีชิงพูดไปพลางเดินไปพลาง มันเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนเป็นหนึ่งในพาหะของพลังความฝัน และเป็นสื่อกลางที่จะนำเรื่องราวที่นี่เข้าสู่จิตสำนึกของเทพเจ้าในขณะที่เทพเจ้าตื่นขึ้น สวีชิงสูดหายใจเข้าลึกๆ คำกล่าวนี้เหลือเชื่อแต่เมื่อย้อนนึกดูก็สอดคล้องกันทั้งหมด แต่ก่อนที่เทพเจ้าจะตื่นหวูเตี๋ยเหล่านี้ก็ไม่สามารถกลับไปได้ และก็ไม่สามารถถ่ายทอดละครฉากใหญ่นี้เข้าไปได้ ที่ฉันรู้เรื่องทั้งหมดนี้และเลือกที่จะเข้ามาเองเจ้าเดาได้ไหมศิษย์น้องเล็ก ศิษย์พี่ใหญ่สีหน้าเผยความภาคภูมิใจเดินมาถึงข้างสวีชิง สายตาของสวีชิงจับจ้องไปที่ร่างชาติที่แล้วที่ศิษย์พี่ใหญ่ถืออยู่ในมือในใจมีคำตอบอยู่แล้ว ดังนั้นร่างชาติที่แล้วของท่านไม่ได้หายไปเลยสถานที่ฝังศพที่เราไปก่อนหน้านี้ก็เป็นของปลอมเช่นกัน เหมือนกับที่ศิษย์พี่ใหญ่พูดไว้ตอนแรกเพื่อป้องกันพวกโจรขโมยสุสานท่านได้จัดเตรียมภาพลวงตาไว้ล่วงหน้าและสถานที่ที่เราไปนั้นจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในภาพลวงตา ตอนนั้นหนิงเหยียนเคยถามท่านว่าภาพลวงตาสองอย่างสุดท้ายที่ท่านพูดถึงมีรูปแบบเป็นอย่างไร ตอนนั้นท่านยิ้มแต่ไม่ตอบเพราะสถานที่ฝังศพที่เราไปนั้นคือภาพลวงตาที่8และเทือกเขาเหวยหยางทั้งหมดนี้คือภาพลวงตาที่9สวีชิงมองไปยังศิษย์พี่ใหญ่กล่าวอย่างช้าๆศิษย์พี่ใหญ่ท่านไปขัดใจใครมามากแค่ไหนทำอะไรไว้ถึงได้กลัวคนจะขโมยร่างชาติที่แล้วของท่านขนาดนี้ ศิษย์พี่ใหญ่ได้ยินดังนั้นก็ประหลาดใจเล็กน้อยจากนั้นก็หัวเราะออกมา สมกับเป็นศิษย์น้องเล็กของฉันฮ่าฮ่าเจ้าพูดถูกสุสานนั้นเป็นภาพลวงตาที่8เทือกเขาเหวยอย่างนี้เป็นภาพลวงตาที่9ศิษย์พี่ใหญ่ท่านทำตัวเหมือนไปเซียวจั่วท่านเปิดเผยคำตอบล่วงหน้าแบบนี้ไม่ดีสวีชิงขมวดคิ้ว ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะแหะแหะเขายืมกลยุทธ์คำพูดนี้มาจากไปเซียวจั่วจริงๆเขารู้สึกว่าวิธีนั้นจะทำให้ตัวเองดูยอดเยี่ยม อยากรู้ไหมว่าสุสานที่แท้จริงของฉันอยู่ที่ไหน ศิษย์พี่ใหญ่ขยิบตาทำท่าทางยั่วยุให้อยากรู้ สีหน้าคุ้นเคยความกวนโอ้ยคุ้นเคยสไตล์คุ้นเคยนี้ทำให้สวีชิงโล่งใจในที่สุดจากนั้นก็กล่าวด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ในความฝัน สวีชิงไม่ต้องการให้ความร่วมมือแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่เบิกตากว้างรู้สึกว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่เสี่ยวอาชิงไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่เขาก็เห็นว่าสวีชิงโกรธดังนั้นจึงหัวเราะออกมาโอบคอสวีชิงแล้วพูดกระซิบ ศิษย์น้องเล็กเจ้าเก่งมากเดาได้ถึงขนาดนี้ ร่างชาติที่แล้วของฉันถูกซ่อนไว้ในความฝันของจันทราแดงชื่อหมู่ด้วยความช่วยเหลือจากเทพเจ้าลึกลับและทำลายหวูเตี๋ยในความฝันนั้นด้วย ดวงตาของสวีชิงหรีลงเขาให้ความสนใจอย่างมากกับเทพเจ้าลึกลับที่ศิษย์พี่ใหญ่กล่าวถึงในประโยคนี้ ในเวลาเดียวกันฟ้าดินนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในขณะนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดรอบๆสีหน้าเปลี่ยนจากไร้อารมณ์เป็นดุร้ายไม่ว่าจะเป็นหญ้าและต้นไม้หรือภูเขาหินทุกสิ่งทุกอย่างในขณะนี้ก็ปลดปล่อยความอาฆาตแค้นที่รุนแรงออกมา ความอาฆาตแค้นนี้รวมตัวกันจากทุกทิศทางปะทุออกมาจากสรรพสิ่งในเทือกเขาเหวยหยางหลังจากรวมตัวกันแล้วก็กลายเป็นเสียง ออกไป เมื่อเสียงดังออกมาเทือกเขาเหวยหยางก็กึกก้องไปทั่วพื้นดินก็สั่นสะเทือนเมืองที่อยู่ใต้ภูเขาก็สั่นไหวเช่นกัน ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มเล็กน้อยไม่ได้อธิบายถึงเทพเจ้าลึกลับนี้และไม่ได้สนใจการเปลี่ยนแปลงรอบๆเขายังคงพูดถึงสถานที่ตั้งของร่างชาติที่แล้วของเขา ส่วนวิธีเปิดก็มีเพียงแค่เข้าไปในความฝันเท่านั้น ดังนั้นฉันจึงไม่ได้บอกเจ้าล่วงหน้า เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของความฝันที่นี่ มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่ฉันจะสามารถเข้าสู่ละครได้อย่างแท้จริง แต่ฉันก็เตือนเจ้าแล้วนะศิษย์น้องเล็ก อย่าโกรธอย่าโกรธ ศิษย์พี่ใหญ่ทำหน้าทะเลนชูร่างชาติที่แล้วที่ถืออยู่ในมือขึ้นมา ดูสิจุดประสงค์ของฉันก็คือมัน เพราะมันคือกุญแจที่จะเปิดร่างชาติที่แล้วของฉันในความฝันนี้ เจ้าเดาไม่ได้หรอกว่าตัวตนที่แท้จริงของมันคืออะไร ศิษย์พี่ใหญ่พูดพลางโบกมือขวาร่างชาติที่แล้วของเขาก็กลายเป็นน้ำสีดำโปรยลงมา เผยให้เห็นหวูเตี๋ยที่เน่าเปื่อยอยู่ตรงกลาง ภายในแผ่ออกมาซึ่งกลิ่นอายโบราณ เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มีมานานหลายศตวรรษ และถูกซ่อนไว้ด้วยตำแหน่งที่สูงมาก ทำให้แม้แต่ชือหมูที่ประมาทก็ยังไม่ทันสังเกตเห็น นี่แหละคือกุญแจ ในขณะที่มันปรากฏตัวทั่วทุกทิศทาง ก็ปั่นป่วนฟ้าดิน เปลี่ยนสีลม และเมฆม้วนกลับการสั่นสะเทือนของเทือกเขาเหวยหยางทั้งหมดรุนแรงอย่างยิ่ง สีหน้าของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนรอบๆต่างก็เผยความดิ้นรนและความเจ็บปวด ยิ่งกว่านั้นภูเขาหินบางส่วนก็พังทลายหญ้าและต้นไม้ก็แตกสลาย ในขณะที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ภายในสำนักวายินหยางก็เกิดคลื่นพลังที่น่าตกใจขึ้น มีเสียงคำรามที่โกรธจัดอย่างที่สุด แผ่กระจายไปทั่วฟ้าดิน ตื่นตื่น เมื่อเสียงดังออกมาความดิ้นรนของสิ่งมีชีวิต และสรรพสิ่งก็รุนแรงขึ้น ดูเหมือนว่าผู้ร่ายรำบูชายัญที่เป็นผู้สร้างละครฉากนี้ ต้องการยุติความฝันทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรขัดขวางแผนการของศิษย์พี่ใหญ่ สายไปแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะออกมาถือกุญแจที่ปลายนิ้วโบกขึ้นไปบนฟ้าอย่างแรง เปิด ในชั่วพริบตา ท้องฟ้าก็กึกก้องเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับการแยกฟ้าผ่าแผ่นดินโลกเหนือกว่าฟ้าร้องในขณะที่จักรวาลระเบิดอย่างต่อเนื่อง รอยแยกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทันที รอยแยกนี้ในตอนแรกไม่ใหญ่ แต่ในพริบตาก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหว จนในที่สุดก็เปิดออกและปิดลงราวกับรอยแผลเป็นบนท้องฟ้า